ความคิดเห็นพี่นิดนึงคือตอนนี้มันเหมือนมีกระแสดราม่าเรื่องเกี่ยวกับว่าการไป ขับไล่กัมพูชาชายแดนเปิดเสียงเพลงแล้วก็มันมีการความคิดเห็นของทางสวเขาออกมาบอกว่าแบบทำไม่ถูกนะใช้มีมนุษย์สิทธิมนุษยชนพี่
คือคุณอะเคยมาใช้ชีวิตกับพวกเราไหมอ่าลองมาใช้ชีวิตกับพวกเราก่อนแล้วคนที่เขาเสียชีวิตไปอ่ะเขาเรียกร้องอะไรคืนกลับมาไม่ได้แต่คนกลุ่มนั้นน่ะเขาก็ได้แค่อพยพออกไปทำไมคุณไม่ไปเรียกร้องให้คนกลุ่มนั้นน่ะอพยพออกจากประเทศไทยอ่าไม่ใช่ว่าคุณจะมาเรียกร้องให้อินฟูอ่ะหยุดการกระทำมันเรื่องมันง่ายนิดเดียวถ้าคุณจะเรียกร้องอ่ะคุณเรียกร้องให้พวกเขาอ่ะออกไปจากพื้นที่เราแค่นี้มันจบถ้าคุณทำได้นะให้คุณไปทำอยู่ที่หน้างานไม่ใช่พูดอยู่ในห้องแอร์ไปออกรายการนั้นรายการนี้แล้วไปพูดพูดพูดเรียกสิทธิมนุษยชนคุณมาดูพื้นที่ชายแดนก่อนไอ้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเรียกร้องชีวิตเขากลับคืนมาได้ไหมมันเรียกร้องไม่ได้และในจังหวะนั้นน่ะทำไมคุณไม่ออกมาเรียกร้องแล้วไปโจมตีเขมรบ้างไม่มีเลยอย่าให้พูดพูดไปแล้วก็ มันโมโห เออใช่คุณมาดูสิครอบครัวแต่ละคนน่ะเออวันก่อนก็เพิ่งมีมาทำบางสกุลมาทำอะไรคุณมาอยู่ก่อนคุณมาดูก่อนเด็กแปดขวบเด็กสิบห้าขวบกับแม่เสียชีวิตอยู่ในนั้นน่ะพนักงานเราอายุสิบแปดก็มาเสียชีวิตอยู่ในนั้นน่ะคุณเคยมาเรียกร้องสิทธิตรงนี้ให้พวกเขาไหมคุณก็ไม่เคยไปเรียกร้องให้ทำไมเขมรคุณไปไล่เขาออกจากพื้นที่เราก่อนแล้วคุณค่อยมาเรียกร้องสิทธิอย่ามาทำแบบนี้เออ
เขาบอกว่าเขาไม่ลงมาหรอกเพราะว่าทหารทำงานอยู่แต่เขาก็เรียกร้องสิทธิ์แต่ก็เรียกร้องสิทธิ์นะ
ก็ไม่เคยลงมาไงก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไงว่าตรงข้างล่างเนี่ยมันเป็นยังไงก็อยู่แต่ในห้องแอร์ไงเคยลงมาบ้างไหมลองก็บอกทุกครั้งอ่ะพวกอยู่ในห้องแอร์น่ะมาอยู่ก่อนสองอาทิตย์ก็ได้อ่ะให้ต่ำๆคุณลองมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณลองมาทำธุรกิจตรงนี้ดูแล้วคุณมาลองดูชาวบ้านแถวนี้ดูว่ามันเป็นยังไงเขาวันที่เขาอพยพเขาวิ่งหนีออกไปจากระเบิดน่ะมันเป็นยังไงคุณ
ใครใครเรียกร้องสิทธิ์ให้เราด้วยบ้าง
อ่าพวกคุณมาเรียกร้องให้เราไหมเงินเยียวยาแต่ละบาทเนี่ยกว่าจะได้มาก็ยังไม่ได้กันเลยคุณเรียกร้องให้ได้ไหมทำไมไม่เรียกล่ะไปเรียกทำไมล่ะเขมรกลุ่มนั้นอ่ะให้มันออกไปนอกพื้นที่อ่ะข้ามถนนไปอ่ะมันก็จบแล้วไหมเขาก็เลิกเปิดเพลงแล้วไหม
สาวผีพี่มองว่า
ปกติก็เปิดในพื้นที่ตัวเองอ่ะใครจะทำไมอ่ะก็เปิดไล่มันออกไปอ่ะมันเรื่องปกติอ่ะก็ให้มันออกไปสิจริงๆเมื่อก่อนเป็นบ้านคิดเลยนะเป็นบ้านพี่เมืองน้องคิดเลยคนเขมรก็ไม่ได้เลวร้ายเสียทุกคนแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หน้าด้านจังเลยอ่ะทำไมไม่ยอมออกอ่ะไอ้พวกเรียกร้องสิทธิ์ก็เหมือนกันอ่ะไปอยู่กับพวกเขมรเลยอย่างนั้นอ่ะ